วันนี้ก็ได้นำปัจจัยนะครับผมที่ FC ร่วมมาทำบุญกับแอดมินเนาะวันนี้ก็ได้นำปัจจัยมาถวายให้กับพระอาจารย์นะครับผมเนาะ เป็นจำนวนเงิน500 บาทนะครับ FC ฝากมาแอดมินก็มาทำตามที่ FC ต้องการเนาะ
ค่ะ
ก็สาธุอนุโมทนาบุญกับ FC ที่ร่วมทำบุญมานะครับผม
ค่ะขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อค่ะ
ครับ
สาธุกับที่ทุกคนที่มาร่วมทำบุญ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
เป็นปัจจัยร่วมเป็นค่าน้ำค่าไฟทางวัดก็ ขาดปัจจัยในการ เป็นค่าน้ำค่าไฟ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็ ใช้ไปหลาย
ครับ
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ก็อนุโมทนาในบุญกุศลที่ FC แล้วก็ทาง YouTube ที่ได้มาร่วมทำบุญ ทุกครั้งที่มีปัจจัยที่มี FC ฝากมาทำบุญก็ขออนุโมทนาสาธุขออายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งใดก็ได้สมปรารถนาทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุค่ะ
นะโพธินิกายโพ สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาภวัชิโตสัพพเวรมติกันโต นิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวา ทานสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ
รวยรวยรวยที่นี่ทำบุญเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC นะครับผมแฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิวพารวยนะครับนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยนะครับผม อย่างที่เห็นต้นคลิปเนาะนะครับต้นคลิปแอดมินก็ได้ นำเงินนะครับผมเป็นจำนวนเงิน500 บาทนะครับผมที่ FC นะครับผมได้ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญมากับ แอดมินนะครับผมแอดมินเป็นสะพานบุญนะครับไปทำบุญให้แล้วนะครับผมเนาะไปทำให้กับอาจารย์
ค่าน้ำค่าไฟเนาะ
ครับผมค่าน้ำค่าไฟนะครับอาจารย์คนนี้แหละครับที่งวดก่อนท่านได้593เนาะนะครับท่านได้โต๊ดนะครับผม593ได้3ตัวโต๊ดนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ทำตามคำขอเนาะที่ FC ได้ขอมานะครับผมว่าอยากได้เลข3ตัวนะครับผมของเลขอาจารย์เนาะ แอดมินได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับผมได้ไลฟ์สดไปงวดนั้นก็ถามว่า FC อยากได้เลขเพิ่มอีกไหมของเลขของอาจารย์เนาะ
ค่ะ
นะครับ FC ก็เสียงตอบรับมาก็ดีอยู่นะว่าอยากได้นะครับแอดมินก็ได้นำเงินไปถวายแล้วก็พร้อมกับขอแนวทางของท่านมาด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับแนวทางของท่าน เป็นความฝันนะครับเป็นเลขภูมิมาบอก
ค่ะ
ท่านบอกว่าถ้าเป็นเลขผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้มาบอกจะบอกแม่น
โอ้
ตรงๆไม่ได้กลับเลยนะครับ
ค่ะ
ไทยบ้านแถวนั้นนะถ้าเอ่ยชื่อแกปั๊บจะรู้ดีเลยนะครับแต่แอดมินไม่ขอเอ่ยชื่อแกเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแกจะเสียเนาะนะครับเพราะว่าท่านเป็น
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเราก็บ่ได้บอกดอกแต่ว่าเราไปขอให้เพิ่นโปรดภายให้เนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้ตั้งใจแบบ
ค่ะ
จะไปเจาะจงขออย่างนั้นนะครับผมก็คือว่าด้วยความที่ว่าแอดนี่ไปทำบุญเนาะไปทำบุญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยขอท่านมานะครับผมเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางให้ FC เหมือนเดิมเลยเนาะนะครับ
จ้ะ
เผื่อ FC จะได้โชคได้หมานด้วยนะครับผมเนาะ
ค่ะ
นะครับ อันเลขเป็นเลขภูมินะครับผมถ้าเป็นภูมิตรงนี้เป็นภูมิผู้หญิงน่ะก็คือว่าจะแม่นมากนะครับภูมิผู้หญิงคนนี้จะมาบอกเป็นตัวนะครับแต่นานๆจะมาบอกทีนะครับ
ค่ะ
นานๆจะมาบอกทีบางทีปีหนึ่งมาบอกแค่รอบสองรอบประมาณนั้น
ค่ะ
นะครับแล้ววันที่ FC แอดมินไปเนี่ยไปขอแกน่ะปรากฏว่าแกฝันพอดี
จ้ะ
ฝันว่ามีคนมาบอกเป็นตัวนี่แหละ
ซึ่งมื้อนั้นก็เป็นมื้อเลขออกมาประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ
ใช่ใช่นะครับแกฝันทับงวดเลยนะครับผมของอาจารย์เนาะนะครับรอบแรกแกให้มา36ตัวเดียวนะครับFC
ค่ะ
ก็น่าจะเห็นอยู่ตอนต้นคลิปที่แอดมินไลฟ์สดนะครับผมเนาะก็ย้ำอยู่ตลอดนะครับผมว่าเป็นแนวทางของอาจารย์นะครับหรือว่าของปู่ของหลวงพ่อนั่นเองนะครับผมเนาะนะครับหลังจากที่
ค่ะ
ถวายปัจจัยนะครับผมช่วยค่าน้ำค่าไฟทางวัดเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้
ค่ะ
ขอแนวทางนะครับผมก็ถามอาจารย์นะครับอาจารย์ก็ว่าเมื่อก่อนน่ะคือมีญาติโยมมีงานวัด มีอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ญาติโยมก็มาขอเนาะว่าอาจารย์งวดนี้ซื้ออะไรอาจารย์ท่านก็บอกว่าซื้อ อัน395ของงวดก่อนนะครับผมนี่ของงวดก่อนนะ
จ้ะ
395นะครับ ท่านก็บอกโยมถูก3ตัวเลยนะของงวดก่อนนะครับ
โอ้ ค่ะ โตดเนาะพี่นิวเนาะ
ใช่ ทีนี้งวดนี้ ท่านบอกว่าท่านฝันเห็นแต่ เรื่องเก่าๆเห็นบ้านเก่าๆ ท่านบอกว่าถ้าฝันเห็นอะไรเก่าๆเนี่ยมันจะออกเลขตัวเดิม
ค่ะ
ท่านบอกว่ามันจะออกเลขตัวเดิมถ้าฝันเห็นเพื่อนเก่าเห็นอะไรเก่าๆเก่าๆอะไรของแกแอดมินไม่แน่ใจนะตั้งแต่แกยังไม่บวชนะครับแกยังไม่บวชเป็นพระนะครับไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้วเนาะนะครับตั้งแต่ท่านนี่ยังไม่บวชเป็นพระท่านบอกว่าฝันเห็น
ค่ะ
เก่าๆอะไรสักอย่างนี่แหละแม่จะเป็น
อืม
แฟนเก่าของอาจารย์ก็ได้เนาะนะครับตั้งแต่ท่าน
คือบอกกับคนเอาเป็นว่าคนสมัยแต่กี้เนาะคนเก่าๆ
คนสมัยก่อนหลายปีมาแล้วนะครับผม
ค่ะ
นะครับ ก็เลยท่านก็เลยให้มา536นะครับเป็น3ตัว
โอ้536
536
ค่ะ
นะครับ
หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นเพิ่นมาให้ที่แรกน่ะคือ36เนาะ
ก็ ใช่ แล้วทีนี้ท่านก็เลยให้5เพิ่มมา เป็น 536เพราะว่า
โอ้
สังเกต536 593 536เลขตัวเดิมนะครับท่านให้มาใน 36มันเป็นเลขตัวเดิมอยู่แล้วของงวดก่อนนะครับแล้วท่านให้เลขมาเป็นเพิ่มเป็น5ตัวหนึ่งเป็น536นะครับงวดก่อนออก953
เออเลขตัวเก่า ค่ะ จ้ะ ตัวเก่าตัวนี้พี่นิวกำลังสังเกตเห็นได้นี่
เฮ้ย ตัวเก่านะครับผมตัวเก่าถ้ากลับเลข6เป็นเลข9 คือตัวเก่าเลยนะครับ
โอ้ตัวเก่าตัวเก่า ค่ะ แต่ว่าคันสนับตำแหน่งนี่ก็สิเป็นตัวใหม่อยู่เด้คือจัง356จังซี่เนาะ
ครับ
ตัวใหม่เด้56
ครับ
แต่ว่าก็แล้วแต่ FC มักเนาะค่ะเนาะ
ครับอันนี้ก็เอาแนวทางมาแบ่งตามที่ FC ต้องการนี่แหละครับผมเนาะเผื่อ เลขมันไปตรงใจกับ FC คนไหนเนาะจะได้หยิบจับเป็นแนวทางนะครับผมเนาะนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นของปู่ใช่ไหมคะพี่นิว
เป็นของปู่นะครับผม
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งเป็นของปู่หลังจากที่ว่า ถวายปัจจัยให้ท่านเสร็จนะครับผม
แล้วก็ถวายสังฆทานเนาะมื้อนั้นมื้อแรกที่เราไปพ้อปู่
ใช่ วันนั้นที่ได้36ไปถวายสังฆทาน
ค่ะ
ให้ท่านนะครับผมท่านก็เลยให้มา36ท่านก็บอกว่าฉัน อันหลวงพ่อก็ถูกเหมือนกันงวดก่อนนี่หลวงพ่อก็บอกอันโยมถูก3ตัวโยมเขามีงาน ก็มีงานก็วัดโยมก็เลยมาขอก็เลยบอกเขาไปตามความฝันนั่นแหละ เพราะว่า เป็นผู้หญิงแกบอกถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่พลาดจะมาตรงๆตามตัวตรงเป๊ะเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ก่อนตามตัวตรงเป๊ะแต่งวดล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะโต๊ดนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้สลับตำแหน่งเนาะ
สลับตำแหน่งนะครับงวดนี้ท่านให้มา536นะครับ
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนออก593
อันนี้ของปู่เนาะ ก็ย้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่อันนี้ของปู่ ย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นของปู่นะครับ
ค่ะบัดนี้ของพี่นิวมีฝันเพิ่มบ่ค่ะ
ยังไม่มีครับ
มีแต่ฝันตัวเก่าตั้งแต่ต่องวด
ครับก็576นี่แหละครับผมที่ชอบเนาะ
ค่ะ
576ก็ ไม่แน่อาจจะตัวนี้แล้วอาจจะอยู่แล้วตัวนี้นะครับผมเพราะว่า
ค่ะ บ่ฝันอีกเลยบ่
ก็
อืม
เป็นตัวเลยนะ
ค่ะ
ก็บอกเป็นตัวแต่ว่าอันนี้จะออกไม่ออกแอดมินก็ไม่รับประกันนะครับผมเดี๋ยวรอให้ใกล้ๆวันอีกเผื่อฝันย้ำนะครับ
ค่ะ
จะได้มั่นใจจะได้วงกลมกรอบสี่เหลี่ยมให้เลยนะครับ
เป็น579ได้บ่ค่ะพี่นิว
ได้576 579นะครับผมเอาการไว้เป็นตัวรองก็ได้579นะครับ
ค่ะ ของพี่นิวนี่มีบ่ค่ะแบบว่า6ให้65ออก95จั่งซี้ค่ะ
มีเคยเป็นอยู่6595นะครับ
อืม ก็เลยว่า กลับไว้นำเนาะพี่นิวเลข6กับเลข9
ใช่นะครับก็ของอาจารย์เนี่ย536เนี่ยถ้า
ค่ะ
FC คนไหนนะครับผมท่านไหนที่คิดว่า มันเป็นเลขตัวเดิม539เนี่ย FC ไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาก็ได้เอาแต่536ก็ได้เนาะ
ค่ะ อุ๊ยแต่ว่าเลขปู่นี่ตรงกันกับพี่นิวเด้อค่ะ56คันแม่นตัดเล่นน่ะ56ตรงกันเลย
นะครับ ตัดด้วยนะครับ FC ตัดด้วยของปู่ที่ปู่ให้มานะครับผมที่ท่านให้มาเนาะ
ค่ะ จ้ะ
นะครับ ของท่านก็เป็นเลขนิมิตฝันนะครับท่านก็นิมิตแม่นนะครับท่านฝันแม่นอยู่นะครับสำหรับของปู่เนาะนะครับก็นั่งคุยกับท่านสักพักนี่แหละครับหลังจากที่ว่าถวายปัจจัยเสร็จนะครับแล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้านนะครับ
ค่ะ
รอบก่อนนี้ถ่ายที่วัดรอบนี้กลับมาถ่ายที่บ้านนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ให้แนวทางหรอกแต่ว่าเพิ่นน่ะและตนแอดมินเนาะ
ครับ ครับ
แอดมินก็ได้ไปซอยค่าน้ำค่าไฟหลายรอบแล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับแอดมินก็ไปช่วยค่าน้ำค่าไฟท่านหลายรอบแล้วก็เลยว่า
เพิ่นก็เลยโปรดภายเฮามา
ท่านก็เลยเปิดผายมาเผื่อได้แบ่ง FC เผื่อ FC เป็นแอดมินจะได้เป็นสะพานบุญให้ FC เนาะเผื่อ
ค่ะ
FC ท่านไหนจะร่วมทำบุญกับท่านนะครับผมเนาะก็ค่าน้ำนะครับจะได้เป็นสะพานบุญให้ท่านด้วยนะครับ
เพื่อมันมาตรงๆของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
มาดูตัวเลขเนาะ
จ้ะ เลขเพิ่นก็มีหางเดียวบ่ค่ะพี่นิว
เลขมีหางเดียวนะครับ 536 ตัวเดียวเลย
โอ้ ค่ะ
ตอนแรกท่านให้มา36เมื่อกี้ท่านเพิ่มให้มาเลข 5 536อยู่ประมาณนี้แหละท่านว่าอย่างนั้นนะครับผมเนาะ
ค่ะ จ้ะ อ๋อเพิ่นให้เอาหาไปจับใส่เอาเนาะค่ะเอาหามาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่นิวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
ครับ
คันพี่นิวฝันอีกหรือว่าฝันย้ำก็บอกทางแอดมินในเด้อจ้าสิได้มาฝ้าวท้ายแล้วก็ให้
ครับ
FC เบิ่งนำเนาะ
ครับถ้าฝันอีกเดี๋ยวจะมาบอกปู่เนาะไอ้บอก
ค่ะ จ้ะ
FC นะครับ
ค่ะ
เลขขออาจารย์มีหางเดียวนะครับ
ค่ะเลขของปู่ก็เขียนไว้ข้างล่างเนาะว่าปู่นะคะ กับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกๆแนวทางที่เรานำเสนอก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะสนับ เป็นแค่แนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ